ตากาจิเกเต
เดี๋ยวตอนนี้โกครับ เดี๋ยวพ่อ
เอาใหม่เอาใหม่บอกมันเอาใหม่
หนูโดนข่มขืนเลย
สวัสดีครับ อายอง
อะไรกันเนี่ยเต่า
เฮ้ย เอาบอก
สมมึงตั้งคลิป
นั่นนะ
หนูเดินข่มขืนที่โยโก
ชื่ออะไรนะ
ให้หนูนะหนูรู้หนูรู้
ไม่ใช่ดูนี่ดู
เป็นคนละ
อย่าเห็นหน้านะอย่าเห็นหน้า
หนูเดินข่มขืนที่โยโก
เอาพูดไกพูดไกตาตาตาพูดไกพูดไกไอ้
แม่งดูควย
ไม่ใคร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 
ก็เอา
มวยใครสตาร์มวยใคร
เอามึง
ไปทำอะไรมันดูบ้างเปล่าเนี่ย
มวยใคร
กดดันมากเลยนะ
อีกคืออีกคืออาชิโมจิอิโมจิอีกคือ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 
ขาก็เอาขาก็เอา
ยังไม่ดูเลย
ไอ้เจ้าบัว ยัดตา
ขาเดินออกขาเดินออก
อีกคืออีกคือ ไม่เราต้องพากด้วยพี่แนนฉันตามมวยใคร ยะ
อย่าเห็นหน้านะ
ผมไม่เห็นนางหรอกควาย ตามไป
กูเสียมาแล้ว
อีกคือสไตล์อีกคืออีกคือ
สองแต้ม
มาดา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 โยมาดา ซานตามาดามาดามาดาให้คือให้คือให้คืออีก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 คืออีจ้าอีจ้า
อีเจ้าอีเจ้าแม่งมึงดูมึงดู
อีจ้าอีจ้าอีจ้าดาเมะดาเมะดาเมะไอ้ยะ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 ดาเมะยะยะยะ
อันนี้เกาหลัง
อ่าจะตาซึกอะไรต่างกันนะนะดาเมะโยกะ
กดว่าเปิดให้เนาะนี่จะมือสองแต้ม
เอาไอ้เหี้ยสองแต้มกูได้สามกูได้แดงนี่มันควาย กูหมดอีกคืออีกคืออยู่นี่กูสามได้แดง
สาม
เฮ้ยกูเหนื่อยกับซันตา
อะไร
พอแล้ว
ซิกาเลตา
กูว่าเหนื่อย
เสียวหน้าตาออก
มาดากะมาดามาดาโมมาดา
ไม่ไอ้ตัว มันก็แบบเขาบอกไม่ให้เอาหน้าก็ไม่เอาหน้าจริงเลยก็เวฟหน่อยหนึ่งเลยเออนี่
ไม่ต้องเอาหน้ามัน
อันนี้ตัวจริงของมันนะ
นี่ตัวจริงเลยครับนี่ตัวจริงเลย
อันนี้ตัวปลอมอันนี้พ่อ อันนี้พ่อมัน อันนี้พ่อมันอันนี้พ่อมันอันนี้พ่อมัน
เอาอยู่เนี่ย
นี่นะมัน
เอาอยู่
เออ
เอาแขนใส่ดิเอาแขนใส่ดิ
มันกดแล้วเห็นไหมมันกดแล้วมันไม่เสร็จ
มันไม่เสร็จ
เสร็จมาดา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 
มาดาโมโช
มาดามาได้อยู่มาได้เอาไป
โมโชโตโมโชโต
มันไม่เอากูไอ้สัส
กินเกา
กินเก่าไม่เอาแล้วไปแล้วเอามา ดาเป้อยู่ดาเป้ยะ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 อีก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 
มาดาอยู่ อีกคือยังไงมาดา
อีมาดาอียะ
โมโซโมโซ
มันเหนื่อย
มึงเอาอยู่ไหนเอาไปขังไว้ เอาไปขังก่อน
ไปแล้วมาก
เอาไปขังเล่นไพ่ก่อนนะ อันไหนนี่นะ
นอนผีเสื้อนอนผีเสื้อ